สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบ ตรงกับวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Pu Natchaya Visuthisak รหัส สามศูนย์สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิตาติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā สเกสุวิหารติกัปปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาภาสยามาติ อัตโขตาเทวตาสยธาปินามภรวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทิยานิลักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเจตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวเหสุงอตีตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยธาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยธาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสุนาถสาธุกังมนากิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกมนุกสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลินาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสันนมนาวินลาพันพินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายา อภิกันตา เต ชานาถ ภิกขโว เตจะ อัตตปมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณัง อมนุสสานทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาภุยาอหุง ตัญจัสสพังอภิญญายาววกิตวานะจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตชานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขากุมากปิลวัฏวายที่มันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง อิเจเตโสลาสหหัสสายขานานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง กุมพิโรราชกาหิโกเวปุรสานิเวสนัง พิญโยนังสตาสหสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชกาหิโกโสปะคสมิติงนัง ปุริมันจาทิสังราชาตตรโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภรา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภารา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภารา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง อุตตารัญจาทิสังราชากุวิโลตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภาราอิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง ปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจันตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเวนทุเวเคนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจากกินโนมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจกันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพโรสุริยวสสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราชหะ ตัจฉกากัมพสัสสะตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพา ทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตาสุปันนาติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโต เขมมากาสีพุทโธสนหหิวจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทังชิตา วชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราทาวเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนัง ลาหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิงติงมนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสพินานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงมนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานักขัตตานิปุรกิตตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงมนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมกิสิขาริวาริตกาจโรชาจะอุมมาภุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะอเนสกาสุเรยลุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงมนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจรุตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงมนังสุกากรุมหาอรุณาเวอาคูเวขานัสสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงมนัง เขมิยาดิสิตายามากัตกาจยสัสสิโน สัมภิกตารามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพินันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนังสเถเตเทวนิกายาสพินันตาวนิโนนามันวายเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปพุชตาติมัคขีลังโอคาตินนมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวสิตาติตัง สุภมมาปรมโตจาปุตตาทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสสะพมโรกานังมหาพมาพิติปติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถอิสราอาคูปันเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตชินเทเทเวสภามเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันถัสสามันทิยังเอถาคันถะพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตาโกจินังอิติตตามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจาสรังกตวานเพระวังยถาปวิสุโกเมโคธนายันโตสมิสุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอชยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานะจกุมาตโตมันตยิสัทธาโสเกสรเนระเต มารเสนาภิกันตาเตชานาถาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาคีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสุสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณิอุทัติอุทัตินาทินาทีชยชยขคนละตลนิไสในไลไซเสนาเมรุราชพลระนาชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปุตตาการีชยชยทุนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจำปาทินาคะกุระคันถกชยชยคัจคนณตุลงสุการาผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินารดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีสตา ชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกรรัญญาภวเคชยชยวรุณ ยักเขชยชยลักเสสุรพุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหัน อรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรรินเทวาชยชยพรหมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรุปโคจันทิมาระวิ อินโทจเวนะเตโยจักเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตระตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยสิอิสิโนสาวกาสัพพาชยราเมนภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคารังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทกนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสิเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสภพุทธานังอกปโตปโมตติสุนัขตังสุมังครัง สุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจาชุรถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงท่าเนทิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุสีนะสาสนังยากาจิปตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกะเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสปทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากาปติกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวาอภิสเมตวาอคิกติเทเสติปัญญาเปติ ปัตตเปติวิวารติวิภัชติตนิกโรติสเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวาอภิสเมตวา อาคิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัชติตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมานัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสัมเมติ อภิสัมพุชฌตวา อภิสัมเมตวา อาคิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัตตเปติ วิวารติ วิภัชติ ตนิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมโวจะภควา อันตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะมะ นาอตีตังนานวาคะเมยะนปฏิกังเขนาคตัง บุคคลไม่คำบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยัง ไม่มาถึงยะทะ ตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจันอัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตตะตัตตะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนของคุณพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจจมาตปังโกเชญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมตันติตัง ตังเวภัทเทการโตติสันโตเขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัญจเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้ว เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมเยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคำสากวิญญาณ ชุดโทอันเถาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ บัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูสโมสุโขความเข้าไประงับ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสู่จามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิภัตเตหิปกาตังปุญญังโนนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนคิตตาทีคายุกาสทาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพปิสาสเพยขาสเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ สเพสมัตตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตกันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตกันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตกันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปกะเรพุทธิกะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันตะเล เทราจัมมชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัพพนภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทจาตาทโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวรังปจิตตเต สัพเพปิตุขสะกโรนตุสังกยังทัตตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสปาปุเยยมะธเมริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกะเรเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติพุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนกถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สเพเทวามโนทันตุสัพพสัพพสิทธิยาทานังทตันตุสทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุชะชันตุเทวตากตา สุมังคลคาถาหุนตุสพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสพังสุมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสพังสุมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง สเพพุทธาภรปตตาปัจเจกนยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพุทธมิสัพพโสสเพพุทธาภรปตตามจยังพรังหันตานันจเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมา ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ